สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่ในเกม Dragonball Legends กันอย่างเช่นเคยนะสำหรับวันนี้เนี่ยโอ้โหมาใน มาดใหม่กับดาวร้ายนะครับเจ้าตัวเล็กตัวจี๊ตัวนี้นะครับกับ
No.
Kid Buu Legend Limited นะครับ แล้วคือการ์ดมันสวยมากนะครับสำหรับบูตัวนี้นะครับทำมาได้ดีนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถภายในเกมของเจ้าบูเด็กตัวนี้นะครับว่ามันจะเกรี้ยวกราดขนาดไหนนะครับ โดยตัวละครบูเด็กนะครับเป็นตัวตีไกลนะครับธาตุสีน้ำเงินนะครับโดยความสามารถของ Blast Art นะครับก็คือเมื่อโจมตีศัตรูด้วย Blast Art เนี่ยมันจะลดค่าการใช้ Blast Art ลง 3 หน่วยนะครับเป็นเวลา 15 วินะครับก็คือ 29 หรือ 26 นะทางด้านของ Special Move นะครับก็คือเมื่อโจมตีโดนศัตรูเนี่ยมันจะสุ่ม buff damage นะครับใน 1-3 นี้นะครับก็คือมันบวกเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะบวกเป็นขั้นๆนะครับก็คือขั้น 1 ก็บวก 15% นะครับถ้า 2 ก็คือ 15 15 นะครับถ้าขั้น 3 ก็เป็น 15 15 15 ก็คือ 45% นั่นเองนะครับเหมือนกับการ์ดเขียวของบูเด็กธาตุสีแดงนะครับแต่นี้มันเป็นสุ่มของการ์ดฟ้าใช่ไหมน่าจะใช่นะ มาต่อกันที่ Special Skill นะครับโอ้โหการ์ดนี้มันโคตรจะเด็ดนะก็คือฟื้นฟูเลือดก่อนเลยครับ 15% นะครับแล้วก็ฟื้นฟูเกจหลบนะครับ 60% นะครับอันนี้ทำงาน 4 ครั้งต่อ 1 เกมนะครับแล้วก็บวก damage เพิ่มอีก 30% นะครับและยังมีความเร็วจั่วการ์ดอีก1เลเวลนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือลดเขาเรียกยกเลิก Attribute Downgrade นะครับในตัวละครมันนะครับก็คือ buff ผลเสียต่างๆนะครับที่ติดมากับจอมันบูนะครับ ทางด้านของ Ultimate Skill นะครับก็คือจะบวกความรุนแรงของ Ultimate Skill อีก 50% นะครับแล้วก็ตามธรรมเนียมนะครับของ Ultimate Skill ก็คือมันจะยกเลิกไอ้พวกเลือดที่ฟื้นฟูเหลือศูนย์นะครับก็คือตายไปเลยนะครับแล้วก็มีความสามารถในการพุ่งผ่าน Blast Attack ของคู่ต่อสู้นะครับ ทางด้านของ Main Ability นะครับก็คือจั่ว Ultimate นะครับขึ้นมือนะครับฟื้นฟูเลือดนะครับ 40% ฟื้นฟูคิ 30 หน่วยนะครับแล้วก็ล็อก Strike Art คู่ต่อสู้นะครับเป็นเวลา 5 วิแล้วก็ยกเลิกเขาเรียกสถานะ buff ต่างๆของคู่ต่อสู้นะครับไอ้บนหลอดเลือดนะครับกด main ปุ๊บหายเกลี้ยงนะ โอเคเรามาต่อกันที่ Unique Ability นะครับเป็น Unique แค่2 Unique นะแต่แม่งโคตรยาวเลยนะอันแรกเนี่ยจะบวก damage นะครับคือตีพวกแท็กไซย่าแล้วก็ regen แรงขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าตัวละครนี้เข้ามาในสนามเนี่ยก็จะบวก damage นะครับ 90% นะครับรับ damage น้อยลงนะครับ 30% นะครับมี buff ป้องกันสถานะอาการผิดปกติเป็นเวลา 60 วินะครับแล้วก็ทุกๆ ครั้งที่จอมันบูเนี่ยยืนอยู่ในสนามนะครับก็คือทุกๆ 4 วิเนี่ยมันจะได้ buff พิเศษอีกนะก็คือฟื้นฟูคินะครับ 30 หน่วยนะครับทำ damage กับศัตรูนะครับได้รุนแรงขึ้นอีก 20%นะครับ ต่อกันที่ Unique Ability ที่ 2 นะครับความสามารถนี้เนี่ยมันจะแสดงทุกครั้งที่จอมันบูเนี่ยหลบนะครับก็คือ Vanishing Step นะครับก็คือมันจะสุ่มจั่วการ์ด1ใบนะครับถ้าบนมือเราเนี่ยมีการ์ด3ใบหรือน้อยกว่านี้นะครับแล้วก็มีอัตราฟื้นฟูเกจหลบอีก 50%นะครับ และอีกหนึ่งความสามารถนะครับก็คือถ้าจอมันบูเนี่ยอยู่ในสนามนะครับแล้วคู่ต่อสู้เนี่ยเกิดเปลี่ยนตัวในขณะที่จอมันบูเนี่ยอยู่ในสนามนะครับมันจะจั่วการ์ดเขียวนะครับขึ้นมือนะครับใช้งานได้ 1 ครั้งนะครับแล้วก็เพิ่มเวลาเปลี่ยนตัวให้กับคู่ต่อสู้นะครับ2วินะครับแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยมีอัตราการฟื้นฟูเลือดน้อยลง 20% นะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าจอมมารบูเด็กนะคือมันมีดีที่ความสามารถจริงๆนะครับถ้าใครโชคดีหรือเปิดได้ดาวเยอะๆเนี่ยมันเก่งมากนะครับแต่ว่าถ้าดาวน้อยๆเนี่ยมันก็จะแพ้พวกตัวดาวเยอะกว่านะครับทำ damage เนี่ยมันไม่ค่อยมีผลหรอกแต่ว่าตอนโดน damage เนี่ยมันมีผลมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูความเฟี้ยวฟ้าวและความจี๊ดของไอ้บูตัวนี้นะครับว่ามันจะแสบแค่ไหนนะครับ โอเคไปดูเลย ว้าวเราเจอเป็น Regeneration นะแล้วก็ทีมของผมนะครับเป็นทีมน้ำเงินม่วงนะครับแล้วก็ผมห้อยมิสเตอร์ซาตานมาด้วยนะมันจะบวกให้กับจอมมันบูนะแล้วผมก็เล่นบูนะครับแน่นอนครับถ้าเล่นทีมสีเนี่ยผมแนะนำอยู่แล้วนะให้มี4ตัวนะครับสลับลงนะครับน้ำเงิน2ม่วง2นั่นเองนะครับ โอเคโอ้เจอเป็นบูอ้วนจำได้ไหมโอ้ถอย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 เกือบละ โยนหินไปเลยแก๊งปลาหินนะ เอาไปครับแก๊งปลาหินครับ สไตล์ไป โอเค มดกัดชิป <laughs> เปลี่ยนบูม่วงสไตล์ไปอีก โอเคมันไม่ต่างอะไรกับซาตานเลยแบบ <laughs> โอเคเขาเปลี่ยนเป็นพิกโลครับ แพ้สีนะสลับบัสอาร์ไป โอเคถอยมาครับ โอเคเรามีการ์ดเขียวหลบครับ เนี่ยเรากดหนึ่งทีเนี่ยแม่งจะเต็มหลอดนะครับเกือบเต็มนะหลอดฟื้นฟูครับสไตล์ชนนะ ฮึบโอเค917อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อย นี่ไงบูกางเกงขาวได้เปรียบ สไตล์ไปแรงอยู่นะ สไตล์ไปครับ แรงนะบอกแล้วแต่เราโดนก็แรงนะเพราะดาวเราน้อยครับหลบอีกกดการ์ดเขียวอีกครับ นี่ไงตื่นจากการหลับไหล โอเคเกณฑ์หลบมาอีกแล้วโคตรโกงแต่มาได้4ครั้งนะทุกคนเราใช้ไปแล้ว2นะโอเคเราสตาร์ทไป อีกหนึ่งทีครับ โอเคเราต้องเปลี่ยนซาตานก่อนนะถ้าเราจะฆ่าบูเนี่ยเราต้อง Rising Rush นะ ส่วน main ability ของซาตานเนี่ยมันจะล็อกคู่ต่อสู้นะครับเปลี่ยนตัวไม่ได้โอเคเขาหิวเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีม หลบครับกด main ปึ๊บ กด main บูโอเคติดเงืองอะโคตรสวย <laughs> โอเค เอ้ย Rising Rush หรือเปล่า ไม่ต้องมั้งน่าจะตายครับ โยนมาครับฟึบ นี่ไงกงล้อโยโย่ โอเคพิกโลหลบครับ ต่อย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  โอเคเมื่อกี้นี้เขาจะลั่น combo นะอ้าว Rising Rush เฉยเลยหลบครับ สไตล์ นี่แน่กด main ครับมาแล้วชี้หน้าด้วย ไอ้กระจอกนี่ไงไอ้กระจอก สไตล์ไปก่อน นี่ไงโอเคเหมือนจะเก็บไว้ใช้ตอนจบไม่ได้นะคงต้องฆ่าคุณลุงพิกโล นี่วู้ฮู้ไปแล้วครับเตะ เฮ้ยกระทืบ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  <laughs> นี่ไงตายไปซะโอ้โหโคตรเฟี้ยว ไอเด็กคนนี้อะไรซิ่งรัดไหมครับ โอเคหลบไม่ได้ ครับเขียว นี่แน่ บัสอาร์ตนะครับ โอเคจะจบไหมหรือจะเดาได้ เราได้นะเราได้เกณฑ์หลบมาฟรีครับโอเคเล่นต่อ หลบครับ ต่อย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 โอเคเรามาดูฉาก <laughs> เอ้ยเหมือนเอเลี่ยนเลยว่ะ โอเคเกมนี้เป็นฟิวเจอร์นะครับนำมาโดยซามาสุนะครับ เทพ องค์เดียวที่ไม่มีใครรักนะผมก็เกลียด <laughs> โอเคเราใช้ตี้เดิมครับ โอเคเปิดมาด้วยซาตานครับกดการ์ดเขียว ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนเอาติดเงื้องะ โอเคเปลี่ยนบูเด็กนะครับหน้าที่ของซาตานเนี่ยคือลงมาทุกครั้งเนี่ยเอาให้ศัตรูเนี่ยติด debuff นะครับ เราก็เปลี่ยนออกแล้วก็เก็บไว้ ล็อกให้ศัตรูเปลี่ยนตัวแล้วก็ Rising Rush นะส่วนมากแล้วก็เอาไว้รับ Rising Rush นะครับกดการ์ดเขียว ปึ๊บเต็มครับเล่นต่อได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นโคตรโกงอ่ะ มันทำให้เกมได้เปรียบประมาณ4ครั้งนะคือ4 fight เนี่ยเราจะได้เปรียบมากๆครับ Blast Art นะครับคู่ต่อสู้เป็นสีเขียวเราก็ต้องเปลี่ยนตามบ่อยๆนะ สไตล์โอเคน่าจะต้องกด main ครับอ้าวเอาไม่ได้ขี้เหรอคิดว่าได้ขี้ฮัลโหลได้อะไรวะ เฮ้ยแปลงร่างแล้วฝั่งนู้น โอ้โห ซูเปอร์เซียโรเซ่ครับหลบไปถอยมา เฮ้ยการ์ดฟ้ามาไม่ทัน โดนเลยครับ โอเคเรายังไม่เปลี่ยนตัวนะต้องใจแข็ง โอเคสลับซาตานครับรอเขาติดเงื้องะนะเผื่อฟุกโหแต่เขาไม่ใส่ step อะไรนะต่อการ์ดรัวๆเลยอ้าวแต่ยังติดอยู่ นี่ไงกด ล็อกตัวไม่ให้เปลี่ยน เอาดาบสองคมดาบสองคมเนี่ยมันจะมีบางจังหวะนะเขาเรียกจังหวะนรกนะทุกคนไอ้จังหวะที่เราคำนวณไปแล้วแต่ว่าเขาติดเงื้องะนะ ทำให้เราอ่านเกมผิดนะครับสไตล์ไปเลย โอเค นี่ไงสลับบูครับ โอเค Legendary Phoenix ของบูเนี่ยเขาจะไม่ฟื้นนะครับลาก่อน อีกหนึ่งทีเนี่ยทุบท้องเตะ กระทืบเลยกระทืบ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 เหมือนกดใครมา โยนระเบิดสีชมพูสีสวยเรียบร้อยครับ โอเคเขาเปลี่ยนการ์ดบนมือนะเท่ากับตอนนี้เขามีการ์ด3ใบกด main เป็น4ใบครับ ปึ๊บหลบ สลับ <laughs> นี่จังหวะนรก <laughs> ไอ้เหี้ยมันจังหวะนรกจัดอะ อยู่ๆแล้วก็ fail เว้ยโอเคโดนต่อ combo เฉยเลยว่ะ โอเคเบจิต้ามานะครับ เขาไลซิ่งแล้วเราก็มีซาตานนะ โอเคสลับ ฮึบ โอเค buff ซาตานหมดแล้วนะไอ้ buff กวนโอยนะมันทำได้2ครั้ง ต่อ1เกมนะครับก็คือทุกครั้งที่มันลงมาในสนามนะครับ พลังขึ้นเต่า โอชนเหรอ มาดิ ฮึบโอ้ โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเคมันต้น season ไงนี่เพิ่งจะดี season มาก็จัดบูก่อนเลยนะ ฮึบหลบสวย โอ้โหเขาต่อยมาครับ โอ้โหแรงมากโอ้โห Rising Rush เลยนะ โอเคผมก็ปล่อยนะครับวัดดวง วัดท่าไม้ แรงมากเรา2ดาวเลยครับแล้วเราก็แพ้ธาตุเขาด้วยนะ โอเคไม่ตาย ยังมีลมหายใจอยู่สลับบูครับบูฮัง โอเคเรียบร้อยน่าจะ GG ละ อีกหนึ่งทีละกันตาย ถ้าจบเหมือนตัวเก่าเลยนะบูฮังสีเขียวนะ โอเคเกมนี้เป็น Fusion Warrior นะครับตอนแรกว่าจะเอาซามัสนะครับไปแก้เคฟล่านะแต่เขาก็มีโกจิต้าบูมาแก้ซามัสอีกก็เลยเอาบูไปแล้วกัน โอเคเจอความปั่นป่วนนะครับเริ่มเกมมาติด2 buff นะครับฝั่งนู้นนี่เน่ โอเคเขาไม่ติดเงื้องะ ติดไหมไม่ติดเลย ติดไหมไม่ติดเลยโอเคโดนต่อยมาเราอย่าเพิ่งแต่หวังกับ buff นั้นนะเราต้องเล่นด้วยความสามารถของเรา โอเคเขามีสีเหลือง2ตัวจัดทีมมาดีนะแก้สีเราหมดเลย นี่เน่ สตาร์ทไปครับ แรงนี่ไงตัวจี๊ดอะตัวจี๊ดเรามีการ์ดเขียวนะครับโอ้โห2ใบ <laughs> easy โอเค อุ๊ยหลบแย่ละไม่เต็มนะ ฮึบต้องกดอีกทีนึงครับ ต่อไปก่อน ต้องกดอีก1ทีนะเท่ากับเราเสีย2ครั้งไปแล้วนะเหลืออีก2ครั้ง ในการฟื้นเกตหลบ โอเคชน ฮึบโอเค979โอเคได้อยู่ เฮ้ยโกจิต้ามันกลับมาได้ยังวะน่าจะยังนะ โอเคเป็นเคฟล่าครับ นี่แน่ ฮึบถอยมา คือเราต้องฆ่าตัวนี้ก่อนนะ โอโดนครับบูเราถึงจะเล่นได้นะครับ โอเคเขาติดหลุด combo กด main เรียบร้อยครับต้องหาจังหวะฆ่าอาชิบสไตล์ไป โอเคน่าจะตายละ เปลี่ยนบูครับ โอ้โหเรียบร้อยแรงมากแรงมาก ใส่บาสใช่ไหมล่ะ อ้าวติดมือเงืองอะเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> โอ้ยแย่จัดนี่แน่ตายครับ เปลี่ยนบู โอเคได้อยู่ตายหมดแล้วเหลือแกคนเดียวแล้วล่ะ โกจิต้าบอลลูกดเมนอ้าวเรียบร้อยปิดฉาก ผมว่าตายมานี่ไงนี่ กระทืบอีกกระทืบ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 วินี่ไงโอ้จบจบจบเนี่ย บอลสีชมพู โยมแล้วครับ ถึงจะไม่หวือหวานะแต่ก็ตามสไตล์บูนะมันแสบซ่านะครับโอเค แล้วก็รวมกัน กับสายไหมนี่ยิ้มยิ้มหล่อยิ้มกระชากใจ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำตัวละครบูนะครับก็เริ่มกลับมาทำคลิปแล้วนะนี่ก็น่าจะเป็นคลิปแรกนะครับหลังจากที่ผมรักษาอาการเจ็บตาของตัวเองกลับมาไงก็ comeback แล้วอย่างเต็มตัวนะครับน่าจะได้ เห็นคลิปใหม่ๆกันยาวๆอีกต่อไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ bye